ปิ้งมอง เก็บสองฝั่งเลย อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างหน้าลูก <coughs> ไม่แล้วจ้ะ มาถอดออกได้เลยลูก
ทำไมวันนี้ลูกศิษย์ครูเหลือน้อยเดียวเนี่ย
ครูว่าวันนี้อาจจะต้องมีเจ้ามงเจ้าแม่อะไรแล้วล่ะค่ะลูก
โอ้ย วันนี้รถติด
ใช่
ออกจากบ้าน 6:30 มาถึงนี่ 9 โมงอ่ะ
เพราะอะไรวันนี้ถึงรถติดนะ
เขาปิดถนน
9 โมง 10 นาที
อ๋อ ปิดถนน
ครับ
ประชุมอะไรอ่ะ
วันนี้เขามีอะไรนะจำชื่อไม่ได้
นี่ไงประชุมเขามีประชุม
มัน
อ๋อ
มันทั่วทุกถนนแหละ
มีหน้าเหรอนักเรียนถึงมาไม่ทัน
ช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็น
ถ้าเป็นคู่อย่างนี้ก็ต้องโค้งคอใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ เราต้องโค้งใหม่อยู่แล้ว ปิดไปเลย ไม่เอาเลย
นี่อย่างนี้ช่วงนี้มันไม่เล็กลงเหรอ
ว่าจะเอาของเรานะทำไมของตัวอีกแล้ว
ในช่วงนี้เราไม่ใช้อยู่แล้ว ช่วงนี้เราไม่ใช้อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปาดใหม่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อันนั้นก็ไม่สำคัญ
คอ ปลาย
เราปิดไปเราไม่ต้องสนใจ อ้าว ตกลงเห็ดเก็บกันได้ไหมเนี่ย ฉันจะได้กินเห็ดพวกแกไหม <laughs>
น้ำท่วมเห็ด
เห็ดโคนยาวๆเลยของเขาก็ไม่รู้ไปซื้อมาปลูก นวลแล้วแกได้กินเปล่า
เห็ดโคนญี่ปุ่นน่ะเหรอ
เออ อ้าวทำไมได้ 4-5 ดอกวะ
ไอ้โคนจริงอ่ะ
<laughs> แกไม่รู้อะว่าเห็ดพวกนี้มันเป็นเหมือนเชื้อรา มันจะเร็ว
เห็ดโคนจริงอ่ะมันก็ไม่ได้อร่อย เขาเรียกอะไรไม่ควรค่าไม่สมค่าราคา
ถ้าเห็ดโคนแท้อร่อยค่ะ พี่ไม่เคยกินนะแท้
แท้โลหนึ่ง 200-300อ่ะ
แท้อร่อย
มันก็เหนียวเหมือนเนื้อไก่ธรรมดานี่แหละ
ถ้าเป็นของแท้ อืม ไม่รู้สิค
แต่มันทำไมต้องแพงก็ไม่รู้
รู มันหายากค่ะพี่
แพงขนาดนั้นเลยอ่ะ
มันหายาก แล้วมันจะขึ้นเฉพาะที่เดิมด้วย
ใช่เชื้อ
มันปลูกไม่ได้
มันปลูกไม่ได้
มัน เชื้อมัน
มันเลยแพง
แล้วเวลามันจะมีนะลักษณะของที่ว่าเห็ดมันจะขึ้นเนี่ยฝนมันจะตกแบบไหนอะมันจะมีครูยังไปช่วยแม่ครูเก็บเลย
อืมอืม
หนูว่าเป็นความซวยอะค่ะอาจารย์
ว่า
เอ้าที่หนูโดนแบ่งสามพี่น้องสามคน
เออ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 
มันขึ้นของหนูคนเดียวเลย
แล้วปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น
<laughs> เห็ดโคนขึ้นของหนูคนเดียวเลย
โอ้ แล้วคนอื่นมาแย่งแล้ว
อ๋อก็ให้ชาวบ้านแถวนั้นเก็บอะค่ะหนูไม่
อืม
ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ได้หวง ดินดีค่ะอย่างนั้นนะ <laughs> แต่หมายความว่าปลูกบ้านมันก็มีปลวกไง
ดินดี
ก็ใช่ไง
ใช่
อ่าแต่ปลูกผักปลูกอะไรน่าจะดีดินดี
ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรดีไง
เขาบอกปลูกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ได้
เห็ดมัน
มันจะมีปลวกเยอะ
มันไม่ รู้แต่ว่ามันขึ้นทุกปีเลย
มันจะขึ้นใช่
บ้านเราก็ปลูกเยอะไม่เห็นมีเห็ดขึ้นเลย
มันจะขึ้นตลอด
เขาเก็บกันเป็นกระสอบเลย
อืม ขึ้นเยอะ มันจะอยู่ใต้ต้นไม้ครูยังช่วยแม่ครูเก็บเลยที่บ้านนอก แม่ก็บอกเฮ้ยมันขึ้นแน่แล้วล่ะมันจะเป็นตุ่มก่อนตุ่ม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 
แล้วมันก็ไม่มีหมดเลยเหมือนกล้วย
มันจะขึ้น
หน่อมันไม่มีทางหมดไปเด็ดขาด
แต่เขาก็เคยเอาลองมาปลูกมันปลูกไม่ได้เนาะ
ปลูกไม่ได้สภาพมันไม่เหมือน
ปลูกไม่ได้มันไม่ใช่ไง
อากาศ
มันต้องมีฝนแบบตกแบบนี้นะแดดเท่านี้นะมันแปลกเนาะ
ความชื้น ความชื้นของเขาเออ
เรียนแบบไม่ได้บางอย่างเรียนแบบไม่ได้
อย่างกับเห็ดถั่งเช่าอย่างเงี้ย ใครจะไปเรียนแบบมันได้
ถั่งเช่ามันเป็นไงอ่ะ
เกิดจากในอะไรซากของหนอนที่ตายแล้วแล้วเขาก็ขึ้น แล้วก็ต้องเป็นอยู่ตรง
หรอเห็ดน่ะเหรอ
อะไรวะ
ถั่งเช่า
ตรง น้ำแข็งอ่ะ
ฮะ
ก็มันดินแดนน้ำแข็ง
อ๋อ
โลนึงเป็นพันๆเลย
อ่ะคราวนี้คอนะคะวัดคอลึกลงไปก่อนลูกว่าจะเอาลึกแค่ไหนอันนี้ก็จะลึกนะจะเห็นหน้าอกนะโดยปกติก็จะอยู่ประมาณนี้ลูกอย่าไปลึกมาก ถ้าลึกมากก็จะโป๊ คร่าวๆก่อน นะคะแล้วก็ลากลงไป น่าจะเลยประมาณนี้ก็ได้ค่ะอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆไล่มา
10 เซนได้ไหมคะอาจารย์
หมายถึงได้ค่ะ
จากอก
คอใช่ไหมคะ
จากคอลง
คอ10 เซนได้ค่ะก็9 ถึง 12ได้หมด นะแล้วก็โค้ง นวลเดี๋ยวครูจะเล่าเรื่องอะไรแกฟังแกคอยดูดิโอ้แบบอภินิหารมากเดี๋ยว แป๊บหนึ่งลูกต้องใช้เวลาในการเล่านิดนึง
ตำแหน่งนี้เราก็เลือกเองใช่ไหม
เลือกเองค่ะตำแหน่งนี้เลือกเองแล้วก็ตำแหน่งนี้เลือกเองนะคะ พอเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เราจะตีบานก็ได้จะตีไม่บานก็ได้ แล้วแต่เราแต่คุณครูชอบเข้ารูปเพราะมันจะดูสวย ดูสง่า ความยาวก็แล้วแต่เรานะคะคราวนี้ตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญเพราะเราจะมีจีบตรงนี้ ให้ดูสวยงามตรงนี้เราแบ่งก่อนเลยลูก
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ฝั่งนี้ไม่เอาแล้วค่ะเราใช้ฝั่งเดียว ก็ตัวนี้ไปวาง2ชิ้น ได้เลย เอาไม้บรรทัด
อ๋อแบ่งซ้ายขวาเท่ากัน
ใช่ขอไม้บรรทัดยาว พอเราได้แล้วเราก็ตี จุดนี้ต้องผ่านเส้นอก วันนี้เย็บกระเป๋านะลูก เดี๋ยวรอแอปหนึ่ง
อาจารย์รู้ไหมอาจารย์สอนตัดอะไอ้แกะสลักอ่ะเขาสอนได้กี่ปี
จันจิ เหรอ ก็ถ้าวิทยากรก็60เหมือนกันนั่นแหละ
ชัดนั่นน่ะสิเหลือกี่ปี
อาจารย์แกะสลักน่าจะ40กว่าแล้วน่าจะเหลือประมาณ
เฮ้ย50กว่าแล้ว
ยังไม่กว่า อาจารย์จีเพิ่ง ถ้า50ก็50ต้นๆไม่ถึงกว่า
แล้วพี่แหม่มเขาบอกว่าอีกไม่นานแล้ว
โอ้ย เขาก็พูดเขาไปเรื่อยเปิดอีกไม่นานเขาจะไปทำธุรกิจเขาสิ เขาก็เบื่อแล้วไงเขาไม่อยากสอนเขาก็ออก ก็จะไปขายตรงเขาแล้ว
หาเวลามาเรียน หาเวลาเรียนกับแกไม่ได้
เนี่ย นะก็เสร็จแล้วแล้วก็กระดาษแทรกเวลาเราจัดเราก็ใช้อันนี้จีบไปนะคะ นี่นะอ่ะ ทีนี้เราก็ตัดออกนะคะเอาแทรกเท่าแทรกโดยปกติตรงนี้ไม่เกิน4 เซนนะลูกตรงจีบอะ แทรกประมาณนั้นนะไม่เกิน4 เซนนะจีบเล็กๆพอกรุบกริบนะคะอ่ะ อันนี้แบบที่
ก็ตัวนี้เก็บไว้
1 อันนี้ทิ้งไปเลยค่ะใช้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวพอมันมาไขว้กันมันก็ป้ายไขว้กันพอดีนะคะ
พี่มูสวัสดีค่ะ
สวัสดี